สำหรับรุ่นนี้นะคะพี่เมย์ชอบมาก แต่ตอนแรกไม่กล้าสั่งสีขาว ก็คือสั่งสีชมพูกับสีดำมานะคะ เพราะว่าเอาเป็นสีพื้นๆที่แบบสามารถ match กับเสื้อผ้าได้เลยแต่คราวนี้พอพอมาได้ครบทุกสีแล้วมันก็เลยอ่ะมันก็ต้องสั่งสีขาว คราวนี้พอมาเจอตัวจริงของสีขาวแล้วรู้สึกว่าอุ้ยใบนี้สีอะไรมันก็สวยของเขาที่เป็นแบบนี้เหมือนเดิมดีเหมือนเดิมสำหรับแบรนด์นี้นะคะแบรนด์แท้นะคะเพื่อนๆถ้าใครอยากได้กระเป๋าสวยๆสักใบหนึ่งในราคาที่ตอนนี้เขาลดราคาเหลือหลักร้อยเนี่ยก็แนะนำ MOSSDOOM เลยค่ะที่หนึ่งในใจเลยนะคะ ตอนนี้สำหรับใบนี้นะคะที่พี่เมย์ชอบเพราะว่ามันใส่ของได้เยอะมันดูเหมือนเป็นกระเป๋าใบเล็กแต่ความจริงแล้วมันใส่ของได้เยอะมาก แล้วน้องสามารถถือได้เก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ได้อยากสะพายนะในวันที่แบบไม่ได้อยากสะพายอ่ะก็ถือแบบนี้ได้เลย แต่ถ้าวันไหนแบบเพื่อนๆแบบเอออยากสะพายอะไรเงี้ยเขาก็ยังมีสายสะพายมาให้นี่แบบนี้เลยนะคะแกะออกมาก็จะเป็นสายสะพายยาวๆเหมือนที่พี่เมย์เคยรีวิวนั่นแหละค่ะ ก็คือชอบมากใบนี้ใส่ของได้เยอะ แบบนี้เลยมีช่องซิปมีช่องเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสายให้แบบนี้ เนี่ยแล้วก็เวลาใช้ก็อย่างนี้เลย ถือก็ได้สะพายก็ได้น่ารักมาก จะบอกว่าสีขาวนี่ต้องมีเพื่อนๆหลายคนที่คิดเหมือนพี่เมย์ก็คือไม่อยากได้เพราะกลัวว่าจะเปิดง่ายบ้างล่ะกลัวว่าจะไม่สวยบ้างล่ะสีขาว แต่ตัวจริงสีขาวของแบรนด์ MOSSDOOM นี่เขาสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆพิกัดที่ตะกร้าเลยนะ ตอนนี้เขาลดราคาเหลือหลักร้อยเองนะคะ